จากการวิจัยของศูนย์วิจัยอุตสาหกรรมนาโนและไบโอพลาสติก มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ศูนย์นวัตกรรมนาโน โดยคนไทยเพื่อคนไทย Silver Nano นวัตกรรมที่คนไทยภาคภูมิใจ มีประสิทธิภาพในการกำจัดเชื้อโรคได้มากกว่า 600 ชนิด
เทคโนโลยีนาโนนะครับก็คือการทำให้ พวกนี้มีอนุภาคที่ลดลงนะครับ เล็กมากๆ10กำลังลบ9นะครับซึ่งตาเปล่าไม่สามารถมองเห็นได้อยู่แล้วนะครับ ในเมื่อนะครับโลหะอนุภาคนาโนนะครับที่เป็น nano silver ที่เรารู้จักกันอยู่เนี่ยนะฮะ มันกลายเป็นอนุภาคเล็กเพราะฉะนั้นยิ่งอนุภาคเล็กยิ่งมีพื้นที่ผิว มากนะครับในส่วนของพื้นที่ผิวมากนั่นแสดงว่าก็สามารถเข้าไปถึงเชื้อแบคทีเรียเชื้อราหรือเชื้อโรคต่างๆได้อย่างทั่วถึง
นวัตกรรม Silver Nano ได้พัฒนาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์สเปรย์ฆ่าเชื้อโรค On and On Silver Nano
คนไทยเรา สามารถทำได้ทัดเทียมกับชาวต่างชาติ นะครับ นี่ก็เป็นความภูมิใจของคนไทย ก็เลยคิดจะต่อยอด งานวิจัยนี้โดยผลิตออกมาเป็นสินค้า นะครับ ก็เลยได้กลายมาเป็น On and On Silver Nano ตัวนี้ครับ จากผลการวิจัยความเข้มข้นของเชื้อโรคสัมพันธ์กับพื้นที่นะครับ เราจึงมีสูตรเฉพาะสำหรับบ้านและรถนะครับ เพื่อให้ผู้ใช้ได้เลือกใช้อย่างเหมาะสมครับ
ความแตกต่างระหว่างสเปรย์ดับกลิ่นและ On and On Silver Nano ต่างกันที่ประสิทธิภาพและลักษณะการใช้งาน On and On Silver Nano ฆ่าแบคทีเรียซึ่งเป็นต้นเหตุของกลิ่น ส่วนสเปรย์ดับกลิ่น ใช้วิธีการดับกลิ่นด้วยสารเคมี แต่ไม่ได้ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย แบคทีเรียจึงไม่ตายและกลับมาทำให้เกิดกลิ่นได้อีก
นะครับ Silver Nano Spray จะใช้กลไกในการ ยับยั้งแบคทีเรียและฆ่าแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของการเกิดกลิ่น นะฮะซึ่งตรงประเด็นเลยนั่นก็คือ ที่ต้นเหตุ ก็คือแบคทีเรียตัวที่ทำให้เกิดกลิ่นนะฮะไม่ใช่สารยับยั้งกลิ่น นะฮะแต่เป็นสารยับยั้งแบคทีเรีย นะครับนี่คือความแตกต่างที่ชัดเจน
ความร่วมมือ ความมุ่งมั่น พัฒนานวัตกรรมนาโน เพื่อเป็นผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อโรค On and On Silver Nano เป็นความหวังใหม่ในการดูแลคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเดิม หยุดแบคทีเรีย เคลียร์ทุกพื้นที่ On and On Silver Nano